สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยช่างบิ๊กวันนี้พามาชมกับเจ้า มิตซูบิชิ จีวากอนครับ สองจุดแปด เทอร์โบ นี่ฮะคันนี้ก็ มาด้วยอาการรถปล่อยคลัตช์แล้วเพลากลางจะมีเสียงดังแปลงแปลงนะครับเปลี่ยนตุ๊กตาเพลากลางแล้วไม่หายครับ นี่ ต้นเหตุก็คือตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่า นี่ครับ ตัวนี้เป็นขับสี่ด้วยนะครับ นี่ฮะเกียร์ลูกบักเอฟเลยครับ ตอนนี้ก็ยกลงมาแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นชุดคลัตช์แล้วก็ถอดแล้วก้ามปูก็ถอดออกมาล้างกำลัง อันนี้เพิ่งรื้อครับ เพิ่งหาอะไรได้ครับผม ก็ ไปดูตัวปัญหากันครับ ตัวปัญหาคือตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้คือ จานคลัตช์หรือ เรียกว่าผ้าคลัตช์ก็ได้ครับ นี่ตัวนี้นี่ครับสปริงมัน นี่ฮะสปริงหักไปแล้วครับ นี่ตัวนี้สปริงหักไปตัวนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ ก็ผ้ายังเหลือเยอะอยู่ครับ แต่ว่าก็ตามอายุการใช้งานมันเป็นขับสี่ด้วยครับคันนี้ ก็ น่าที่ใช้งานหนักแน่จังน้อยครับ ในการลุยก็เลย สปริงตัวนี้ช่วย soft soft เวลาปล่อยคลัตช์นะครับ ไม่ให้รถเต้นมากครับ ก็ถือว่า แตกไปหมดแล้วครับ เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ นี่ฮะ ที่เวลาปล่อยคลัตช์แล้วมันดังแป้งแป้งครับ นี่คือระยะฟรีมันฟรีได้ครับ ปกติตัวนี้จะให้ตัวไม่ได้นะครับ และนี่ของใหม่เรามาแล้วครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมของใหม่กัน นี่ฮะของใหม่ แน่นติ๊กครับ สปริงแข็ง ตัวนี้ก็เป็นระบบคลัตช์ดูดนะครับคันนี้ ค่อนข้างที่จะอะไร ราคาสูงพอสมควรครับ แต่เราก็ พอมีเบิกให้ได้ครับ แต่ว่าก็นี่จานกดตัวนี้ก็ราคา ร้ายแรงเหมือนกันครับ เอาเรื่องเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วิธีการถอดมันจะมีวิธีถอดของมันนะครับ การ นี่ฮะ มันจะเป็นปิ้นล็อกไว้แบบนี้ครับ นี่ เวลาใส่ก็ดันปิ้นล็อกแบบนี้นะครับ ไม่งั้น เอา จะถอดลูกปืนปลายเกียร์ไม่ออกนะครับ นี่ลูกปืนปลายเกียร์ตัวนี้จะติดอยู่กับเกียร์ครับ มันจะไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ถ้าไม่รู้วิธีปลด งัดให้ตายก็บ่ออกครับ อันนี้ก็ลูกปืนเก่าแตกไปแล้วครับ อันนี้ของใหม่ นี่ฮะ <coughs> แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ก็เดี๋ยวทำการ ปรับหน้าไฟวินครับ แล้วก็หวีตัวนี้ก็เอาไปปรับเอาครับ เพราะว่าลูกค้างบไม่ถึงครับ ในการเปลี่ยนหวีใหม่ หวีตัวนี้ก็ หลายพันเลยครับ ถือว่าขนหัวลุกกันเลยแหละครับ เห็นราคานี่ เปลี่ยนชุดคลัตช์ตัวนี้นี่ ไม่ธรรมดาครับ ระบบคลัตช์ดูด ราคาอะไรก็ เอามาให้ชมอีกหนึ่งคันครับสำหรับเจ้า มิตซูบิชิ จีวากอนครับ โฟวิน นี่ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ